ก็ต้องหาที่กินที่อยู่ที่หลับที่เยี่ยวเอาไว้ให้นะฮะ
นอนที่
พระราชินีก็เสด็จไปเองเลยนะครับ ไปช่วยดูแลพวกคุณเนี่ย ผ่านไป40 ปีคุณไม่สำนึกเลยเหรอครับ คุณกลับลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคนไทย มึงออกไปเลยนี่บ้านกู สนับสนุนโดยสินธรสเต็กเฮาส์สเต็กนุ่มๆ บุฟเฟ่โดนใจในตำนาน 399 บาทไม่จำกัดเวลาอร่อย ถนนศรีนครินทร์ซอย 3 แล้วพบกันนะครับ เมื่อประมาณนะครับปี 1979 ถึง 80 นะครับก็ประมาณปี 2521 ชาวเขมรเนี่ยได้อพยพหนีจากการล้างเผ่าพันธุ์ ของพวกเขมรแดงนะครับ ซึ่งตอนนั้นตาฮุนเซนแกก็เป็นเขมรแดงด้วยนะครับแก๊งเดียวกันเลยครับ พวกนี้พอหนีมาเนี่ยชาวบ้านหนีมาหนีการล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย คนไทยก็ต้องรับไว้ครับเพราะว่าเราสงสาร คือคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ใจดีใจบุญ เรารู้ว่าถ้าไล่กลับไปเนี่ยก็ไม่หวัง โดนเจือนทั้งหมดนะ ตอนนั้นเขมรแดงนี่เป็นอะไรที่มีความคิดน่ากลัวมากนะครับคือต้องการกำจัด คนที่เห็นต่างคนที่คิดเอาเองว่าเป็นศัตรูเนี่ยนะครับ แกจะเอาวิญญาณออกจากร่างหมดเลยฮะ ท่านก็ไปหาเสิร์ชดูนะครับว่าพวกเขมรแดงนี่ ความเลวร้ายเขาขนาดไหนยุคนั้นน่ากลัวมากนะครับ มีแชร์กันทางอินเทอร์เน็ตเยอะ แต่ประเด็นก็คือว่าเราก็อนุญาตให้พวกคุณเนี่ย พวกเขมรอพยพ ได้อยู่ครับได้หลบหนีการล้างเผ่าพันธุ์ ทีนี้คุณก็มาหลบอยู่ในเมืองไทย นะหลบนี่ไม่ใช่ว่าคุณมาหลบแล้วเราสบายนะครับ ก็ต้องหาที่กินที่อยู่ที่หลับที่นอนที่ขี้ที่เยี่ยวเอาไว้ให้นะฮะ แล้วก็ไอ้พวกเขมรแดงเนี่ยมันก็หมั่นไส้เราครับมันหาว่าเราเนี่ย แส่ไม่เข้าเรื่อง นะครับไปให้ที่พักพิงศัตรูของมัน มันก็ยิงใส่เราครับปืนคกปืนคอระเบิดอะไรต่างๆนานาเนี่ย ทหารเราก็เดือดร้อน เราก็ต้องส่งคนไปสู้ไปป้องกันพวกคุณเนี่ย เสียทั้งเงินเสียทั้งชีวิตพิการไปเนี่ยมากมายแล้วครับ สละชีพเพื่อชาติ สละชีพเพื่อปกป้องพวกคุณ ทีนี้พออยู่มา40กว่าปีเนี่ย นอกจากคุณไม่สำนึก ถึงความเสียสละ ความมีน้ำใจ ความเห็นอกเห็นใจของคนไทยแล้วเนี่ย นะ ทำให้คุณมีที่อยู่ที่กิน ทำให้คุณมีชีวิตรอดคุณนึกถึงตรงนี้ด้วยนะครับ เราทำให้คุณมีชีวิตรอด มีอาหารกิน มีครอบครัวมีลูกมีหลาน มียารักษาโรคมีหมอ พระราชินีก็เสด็จไปเองเลยนะครับ ไปช่วยดูแลพวกคุณเนี่ยอย่างชนิดที่เรียกว่า ไม่มีใครให้กับคุณ นะครับ ผ่านไป40ปีคุณ ไม่สำนึกเลยเหรอครับ คุณกลับลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคนไทย มึงออกไปเลยนี่บ้านกู โอ้โห นี่คุณ ทำได้ลงคอเหรอครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณไม่ได้สอนเรื่องความ กตัญญูรู้คุณกันเลยนะครับคุณมีศาสนาไหมครับคุณนับถือศาสนากันบ้างไหม แล้วผมถามคำหนึ่งนะครับว่าตัวคุณก็แค่เนี้ย นิสัยก็เป็นแบบเนี้ย นะ แล้วก็ คนไทยทหารไทยและพระเจ้าแผ่นดินของไทยเนี่ย นะ ซึ่ง พระมารดาของท่านเป็นผู้ที่ดูแลคุณช่วยเหลือคุณเนี่ย นะ พวกเราเนี่ยจะยอมไหมให้คุณทำแบบนี้คุณคิดง่ายๆนะครับ คิดง่ายๆแสดงอาการแบบนี้แม่ ไม่น่ารักเลยนะครับ ไม่น่ารักเลย นะ ผมว่าคุณกำลังเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะครับ นะ พระมหากษัตริย์ของไทยผู้ปกครองดูแลประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามทีเนี่ย พวกเรานี้ไม่เหมือนผู้ปกครองของ ชาวปาเลสไตน์นะครับ คือผู้ปกครองปาเลสไตน์เนี่ยเขารู้ไม่เท่าทันยิวครับ นะ ยิวเนี่ยนะผมจะเล่าให้ฟัง เขาก็มาแบบเขมรอย่างพวกคุณนี่แหละครับเขาก็มาขออาศัยแผ่นดินปาเลสไตน์หนีไอ้พวก ล้างเผ่าพันธุ์เหมือนกันครับนะ มาขอปาเลสไตน์อยู่ นะครับทำตัวเหมือนเขมรหนองจานเป๊ะเลยครับ นะ แล้วก็มาอาศัยขออยู่ จะได้อยู่ไปอยู่มายิวก็ ทำตัวแบบคุณเลยครับ พวกเขมร ขอยึดประเทศปาเลสไตน์ทั้งหมด นะ แรกๆมาขออาศัยตอนนี้ขอยึดหมดเลยเนทันยาฮูนี่ประกาศแล้วนะครับ จะขอยึดหมดเลย ปาเลสไตน์ <laughs> โอ้โห มันทำได้ลงคอ นะ แล้วก็มันต่างกันตรงที่ว่าอะไรฮะยิวนี่มันมี มหาอำนาจหนุนแต่พวกคุณไม่มีนะ ยิวมันมีอาวุธมันมีระเบิดมันมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ถล่มเข้าไปครับ คนปาเลสไตน์นี่ก็หนีหัวซุกหัวซุนต้องไปอยู่ในรูครับลำบาก ต้องต่อสู้ต้องญิฮาดญิฮาดนี่ก็คือสละชีพในหนทางของพระเจ้า นะครับ คนปาเลสไตน์เขาไม่มีแบบเราเขาก็ลำบากครับ นะ พวกกษัตริย์ อาหรับต่างๆก็ไม่ค่อยกล้านะครับกลัวนะไม่เหมือนกับกษัตริย์ไทย เพราะฉะนั้น ของเรามันต่างกันนะกับปาเลสไตน์คุณจะไอ้ฮุนเซนนะครับเคยบอกว่า ถ้างอแงมากๆเนี่ยนะครับ ชายแดนไทยนี่จะเหมือนกาซาโอ้ยมึงเข้าใจผิดแล้วครับ ไม่เหมือนแล้วครับ กองทัพคุณไม่ใช่กองทัพยิว และคนไทยไม่ใช่ปาเลสไตน์ คนไทยมีของครับ คนปาเลสไตน์ใจถึงเราก็ใจถึง แต่ปาเลสไตน์เขาไม่มีของคนไทยมีของครับนะ ของอะไรคุณก็รู้นะครับเพราะว่าคุณเนี่ย เจอไปแล้ว นะ ดังนั้นไม่เหมือนหรอกครับ ถ้าจะเหมือนปาเลสไตน์ก็บ้านคุณเนี่ยนะจะเหมือน เพราะว่าคุณไม่มีของอะไรอยู่ในมือเลยนะแถมคุณยังจะทำให้บ้านตัวคุณเองเนี่ยกลายเป็น ดินแดนที่มิกสัญญีเร็วๆนี้ด้วย อินชาอัลลอฮ์ นะครับเพราะนั้นพี่น้องครับนะ คนที่อยู่อาศัยที่หนองจาน คนเขมรนะครับ คุณอย่าทำตัวเป็นลูกน้องฮุนเซนเลยนะ คุณทำตัวให้ดีทำตัวให้น่ารัก เป็นผู้อพยพที่น่ารัก คนไทยเนี่ย จุดอ่อนคนไทยคืออะไรรู้ไหมครับผมจะบอกให้ คนไทยใจบุญครับ <laughs> นี่เป็นจุดแข็งและเป็นจุดอ่อน คนไทยใจบุญ เห็นคนเดือดร้อนต้องช่วยครับนี่คือนิสัยคนไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไร นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า เราถูกรุกราน นะฮะ เราก็จะรวมกันสู้ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ชาวกัมพูชาครับทำตัวดีๆครับนะทำตัวดีๆส่วนเราคนไทย นะครับก็ต้องช่วยกัน ใครที่เขาทำตัวเป็นลูกน้อง ฮุนเซน ไล่ไปเลยครับ ไม่ต้องให้มาอยู่ ส่วนคนที่สำนึกในบุญคุณนะครับก็ต้องรู้ว่าจะอยู่แบบไหนอยู่ให้เป็น นะครับ เราก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนะครับ ก็ขอพี่น้องช่วยกันดูอาให้ได้ขับไล่คนชั่วออกจากแผ่นดินนะครับ ทั้งที่หนองจานแล้วก็ทั้งที่ปาเลสไตน์ครับ ขอรับโปรดนำเราสู่ทางอันเที่ยงตรงด้วยนะครับ อามีน สนับสนุนโดยสินธรสเต็กเฮาส์สเต็กนุ่มๆ บุฟเฟ่โดนใจในตำนาน 399 บาท ไม่จำกัดเวลาอร่อย ถนนศรีนครินทร์ซอย 3 แล้วพบกันนะครับ